สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุน และผู้ที่สนใจทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์เจาะลึกดวงการเงินรายบุคคล ปี สองพันยี่สิบหก กับครูแหม่มค่ะ ลำดับถัดไปที่เราจะพูดถึงกันคืออันดับที่ สิบ ลัคนาราศีมิถุน เจมินายค่ะ ราศีนี้พลังงานน่าตื่นเต้นที่สุดในบรรดา สิบสอง ราศีเลยก็ว่าได้ค่ะ เพราะดาวยูเรนัสจะย้ายมาทับลัคนา ซึ่งในทางโหราศาสตร์สากล ถือเป็นเหตุการณ์ once in a lifetime ครั้งเดียวในชีวิต ที่จะเปลี่ยนชาวมิถุนให้กลายเป็นมนุษย์ทองคำเวอร์ชั่นใหม่ที่ไฉไลกว่าเดิมค่ะ มิถุนคือราศีแห่งสติปัญญาและการสื่อสารค่ะ ปี สองพันยี่สิบหก คือปีที่ชาวมิถุนจะได้รับของขวัญที่พิเศษที่สุดจากจักรวาล นั่นคือโอกาสในการ rebranding ชีวิตใหม่ทั้งหมดค่ะ ดาวดวงกำลังส่งสัญญาณให้คุณลอกคราบจากตัวตนเดิมๆ เพื่อก้าวไปสู่เวอร์ชั่นใหม่ที่มีทันสมัยกว่า เก่งกว่า และดึงดูดความมั่งคั่งได้มากกว่าเดิมค่ะ ปีนี้ตัวตนของคุณคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุด ช่วงไหนที่เป็นนาทีทองในการคว้าโอกาส และช่วงไหนที่คุณต้องกล้าเปลี่ยนแปลงเพื่อรับทรัพย์ เรามาเจาะลึกไทม์ไลน์แห่งการปฏิวัติชีวิตไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
มาเริ่มกันที่เฟสหนึ่งมกราคมถึงพฤษภาคม นาทีทองของการสร้างทุนกันค่ะ ช่วงครึ่งปีแรกค่ะ นี่คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดทางการเงินของคุณในปีนี้เลยค่ะ เพราะดาวพฤหัสบดี มหาเทพแห่งโชคลาภยังคงสถิตอยู่ในเรือนที่สองหรือเรือนการเงินของคุณ ยาวไปจนถึงเดือนมิถุนายน แปลว่าในช่วง ห้าถึงหก เดือนแรกนี้ กระแสการเงินของคุณจะมีความคล่องตัวสูงมากค่ะ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ค้าขายได้กำไร หรือมีรายได้เข้ามาหลายช่องทาง ใครที่วางแผนจะเก็บเงินก้อน หรือสร้าง cash flow ให้กับธุรกิจ ให้รีบทำทันทีในช่วงต้นปีนะคะ จักรวาลเปิดประตูคลังสมบัติให้แล้ว ให้รีบคว้าโอกาสนี้ไว้ให้เต็มที่ เพื่อใช้เป็นทุนรอนในการขยับขยายชีวิตในช่วงต่อไปค่ะ
ต่อมาคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในรอบ แปดสิบสี่ ปีของชาวมิถุนค่ะ ให้กาปฏิทินวันที่ ยี่สิบหก เมษายนไว้ตัวโตๆเลยค่ะ เพราะดาวยูเรนัส หรือดาวแห่งนวัตกรรม จะย้ายเข้าสู่ราศีมิถุน ซึ่งก็คือการย้ายมาทับลัคนาของคุณนั่นเอง เมื่อดาวแห่งอนาคตมาทับตัวคุณ มันแปลว่า คุณจะอยู่แบบเดิมไม่ได้แล้วค่ะ แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางที่ ว้าว ขึ้นนะคะ คุณจะมีความรู้สึกอยากลุกขึ้นมาปฏิวัติตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนลุคใหม่ ตัดผมทรงใหม่ เปลี่ยนสไตล์การแต่งตัว หรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนบทบาทหน้าที่การงาน ไปทำอะไรที่ล้ำสมัยขึ้น เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เอ ไอ หรือโลกออนไลน์ ข้อแนะนำสำหรับช่วงนี้ คืออย่าฝืนกระแสความเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่ให้สนุกไปกับมัน ดาวยูเรนัสชอบความแปลกใหม่ ยิ่งคุณกล้าทำอะไรที่แตกต่างจากเดิม ยิ่งคุณนำเสนอตัวตนที่ดู smart และ modern ภาพลักษณ์ใหม่ของคุณนี้แหละค่ะ จะเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินมหาศาลเข้ามาหาคุณเอง มาถึงเฟส สาม มิถุนายนเป็นต้นไป เป็นช่วงที่ความสำเร็จเกิดจาก Dream Team ในช่วงครึ่งปีหลัง วันที่ สามสิบ มิถุนายน เมื่อดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่เรือนที่ สาม การสื่อสาร จะเป็นจังหวะที่ไปกระตุ้นพลังของดาวใหญ่อีกสองดวง ที่รออยู่ในเรือนที่ สิบเอ็ด ตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ นั่นก็คือดาวเสาร์และดาวเนปจูนค่ะ การที่ดาวสองดวงนี้มาสถิตอยู่ในเรือนลาภะหรือเรือนแห่งโชคลาภและความสำเร็จ มันคือส่วนผสมที่ลงตัวมากระหว่างจินตนาการ เนปจูน และการลงมือทำจริง เสาร์ หนึ่ง เพื่อนพารวย ดาวเนปจูนในเรือนเพื่อน จะดึงดูดกัลยาณมิตรสายบุญ สายศิลปะ หรือสายจิตวิญญาณเข้ามาในชีวิต ในขณะที่ดาวเสาร์จะช่วยคัดกรองให้เหลือแต่เพื่อนแท้ที่พึ่งพาได้จริง ปีนี้คุณมีโอกาสจะได้ร่วมงานกับ Dream Team ที่จะช่วยกันสานฝันโปรเจกต์ใหญ่ให้เป็นจริงได้ค่ะ สอง ความสำเร็จที่จับต้องได้ Manifestation ปกติเนปจูนอาจจะทำให้เราแค่ฝันหวาน แต่เมื่อมีพี่ใหญ่อย่างดาวเสาร์มาคุม แปลว่าปีนี้ ทุกความฝันของคุณจะถูกสร้างให้เป็นจริง สิ่งที่ชาวมิถุนคิด หรือโปรเจกต์ที่วางแผนไว้ จะเริ่มเห็นผลลัพธ์เป็นเม็ดเงินและความมั่นคงในระยะยาวไม่ใช่แค่กระแสชั่วคราวแน่นอนค่ะ สรุปช่วงครึ่งปีหลัง ใช้ทักษะการสื่อสารของคุณ พฤหัสบดีเรือนสาม เชื่อมต่อกับผู้คน เสาร์เนปจูนเรือน สิบเอ็ด แล้วคุณจะพบว่า connection ที่ดี คือบ่อเงินบ่อทองที่ไม่มีวันหมดของคุณในปีนี้ค่ะ
สำหรับดาวพลูโตที่มากระตุ้นปัญญายาณ เปลี่ยนชีวิตให้กับชาวเมษเป็นระยะยาวนาน พลูโตในราศีกุม ซึ่งสถิตอยู่ในเรือนที่ เก้า ของคุณ เรือนแห่งปัญญาชั้นสูงและการต่างประเทศ พลูโตในตำแหน่งนี้คือการยกระดับจิตวิญญาณค่ะ คุณจะมีความเข้าใจโลก เข้าใจสัจธรรม หรือสนใจในศาสตร์ลึกลับ และปรัชญามากขึ้น ซึ่งปัญญาตรงนี้ล่ะค่ะ จะเป็นเข็มทิศนำทางให้คุณตัดสินใจเรื่องใหญ่ ๆ ในชีวิตได้อย่างแม่นยำ และสำหรับใครที่มองหาโอกาสในต่างประเทศหรือตลาด global พลังของพลูโตจะช่วยผลักดันให้คุณก้าวไปไกลเกินกว่าขอบเขตเดิมๆที่คุณเคยจินตนาการไว้ค่ะ
สรุปภาพรวมปี สองพันยี่สิบหก ของชาวมิถุน ปีนี้คือปีแห่งการอัปเกรดเวอร์ชันค่ะ จากมิถุนเวอร์ชันเดิม สู่มิถุนเวอร์ชันใหม่ที่ปังกว่า รวยกว่า และทันสมัยกว่า ต้นปี คว้าโอกาสสร้างทุน กลางปี เปลี่ยนลุค ปรับตัวตน รับพลังงานใหม่ ปลายปี ใช้การสื่อสารและสังคม สร้างความสำเร็จที่ยั่งยืน Mindset ที่คุณต้องมีคือ dare to be different กล้าที่จะแตกต่าง เชื่อมั่นในความแปลกใหม่ของตัวเอง เพราะนั่นคือจุดขายที่แพงที่สุดของคุณในปีนี้ค่ะ และสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้ ถ้าปีหน้า คุณต้องการความเป๊ะ ต้องการรู้จังหวะชีวิตที่ออกแบบมาเพื่อ วันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะ ครูขอแนะนำแพ็กเกจพิเศษ Personalized Wealth Roadmap สองพันยี่สิบหก ค่ะ โดยครูมีให้เลือก สอง รูปแบบตามสไตล์ที่คุณชอบค่ะ แบบที่ หนึ่ง Premium Video แบบเจาะลึก แบบที่ สอง Standard e-book ให้คุณเซฟใส่มือถือไว้อ่านทบทวนได้ตลอดปี ไม่ว่าคุณจะเลือกแบบไหน ข้อมูลที่ได้คือ แผนที่ขุมทรัพย์ของดวงคุณเองล้วนๆค่ะ ถ้าคุณพร้อมจะวางแผนรับมือปี สองพันยี่สิบหก ทักแชทจองคิว และมาวางแผนคว้าโอกาสแห่งความมั่งคั่งไปด้วยกันนะคะ ขอให้ชาวมิถุนทุกคนสนุกกับการเปลี่ยนแปลง และมีความมั่งคั่งร่ำรวยในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง ตลอดปี สองพันยี่สิบหก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ